สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool นะครับพบกันในครั้งนี้ในเรื่องราวของเกลือนะครับและก็ค่า pH นะครับเกลือกับ pH นะครับในสระว่ายน้ำเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับวันนี้ผมปีชาจะมาไขข้อข้องใจนะครับให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับปกตินะครับพวกเราจะรู้กันดีว่าสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับค่า pH ในสระว่ายน้ำนะครับจะออกเป็นด่าง นิดๆนะครับหรือเป็นด่างอ่อนๆนะครับ เป็นด่างอ่อนๆเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ แต่ว่านะครับมีลูกค้านะครับบางท่านโทรเข้ามาสอบถาม นะครับคุณปีชาครับตัวสระว่ายน้ำของผมเนี่ยเติมเกลือนะครับเข้าไปเยอะมากเห็นบอกว่าสระว่ายน้ำเกลือนะครับค่า pH ต้องเป็นด่าง แต่ของผมเป็นกรดนะครับค่า pH เป็นกรด ผมก็เลยสอบถามว่าเอ๊ะคุณพี่เครื่องเกลือของคุณพี่นี่ทำงานได้ปกติไหม นะครับ คุณพี่ก็ไม่รู้นะครับว่าใช้งานได้ไหมนะครับปรากฏว่าสอบถามไปสอบถามมานะครับมันเป็นเครื่องเกลือที่นะครับเซนส์นะครับในเรื่องของค่าเกลือสูงด้วยก็คือ high salt ก็จะนะครับตัดระบบ พอมันตัดระบบแล้วเนี่ยนะครับมันก็เป็นปัญหาว่าเครื่องไม่ผลิตนะครับน้ำก็เขียวนะครับเกลือก็สูงแต่ค่า pH เป็นกรดวันนี้ผมจะทำการทดลองนะครับให้เห็นนะครับว่าโอเคในสภาวะที่เราเอาน้ำนะครับ น้ำสะอาดนะครับน้ำประปานะครับในกรุงเทพเนี่ยนะครับมาวัดค่า pH ดูนะครับโดยที่ยังไม่ได้เติมเกลือเข้าไปนะครับค่า pH เท่าไหร่นะครับแล้วก็เติมเกลือเข้าไปนะครับโดยที่ไม่ได้ทำการ แปลงเป็นคลอรีนเนี่ยค่า pH มันจะเป็นเท่าไหร่และเติมเข้าไปเรื่อยๆค่า pH จะเปลี่ยนแปลงไหมนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการทดลองเลยนะครับผมยังไม่อธิบายรายละเอียดนะครับให้ทำการทดลองก่อนนะโอเคเรามาดูซูมมาดูที่ค่า pH นะครับปกติเลยของน้ำประปานะครับ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวนะขออนุญาตดูก่อน โอเคก็ ประมาณเกือบ7นะครับ 6.9697 นะครับ ก็บวกลบนะครับประมาณ7นะครับเอาง่ายๆนะครับ ก็คือ ประมาณนี้คือเรนจ์ของประปานะครับคราวนี้นะครับผมจะลองเติมเกลือเข้าไปนะครับจะลองเติมเกลือเข้าไปโอเค เติมใส่ฝั่งนี้เลยนะกันนะครับ โอเคเท่าไหร่ไม่รู้นะเท่าไหร่ไม่รู้ เติมแล้วก็ลองวัดค่า pH ให้ดูว่า pH จากประมาณ7เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนสูงขึ้นหรือต่ำลงนะครับโอเค เดี๋ยวนะครับ เอามาวัดฝั่งนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวให้เกลือค่อยๆละลายไปแล้วกันนะครับในระหว่างนี้เราลองมาคุยกันถึงเรื่องของหลักการของมันนิดหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวมันจะไปในทิศทางไหนเดี๋ยวค่อยเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ค่าเกลือนะครับปกติแล้วเนี่ยเกลือมันเกิดจากอะไรนะ ผมจะให้ดูในสูตรของเคมีมันก่อนนะครับโอเคขออนุญาตลุกนะครับ โอเคนะครับนี่คือเกลือนะครับที่เราใช้เติมในสระว่ายน้ำนะครับก็คือ NaCl หรือโซเดียมคลอไรด์นะครับที่พวกเรารู้จักกันดีนั่นเองนะครับโซเดียมคลอไรด์นะครับในสระว่ายน้ำก็ใช้เป็น refined salt นะครับเป็นเกลือนะครับโอเคนะครับที่มีความ บริสุทธิ์นะครับขาวๆแบบนี้นะครับเป็นเกล็ดแบบนี้นะครับในสภาวะที่เป็นปกติเป็นของแข็งเนี่ยนะครับ เกลือนะครับประเภทนี้นะครับมันจะมีค่า pH เป็นกลางนะครับค่า pH เป็นกลางก็คือเท่าไหร่ก็คือประมาณ7นั่นเองนะครับ แต่ว่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูจากการทดลองประกอบว่านะครับพอใส่เข้าไปแล้วในสระเนี่ยมันจะเป็นกลางไหมหรือว่ามันจะเป็นกรดหรือมันเป็นด่าง นะครับโอเค เรามาดู ปฏิกิริยาสุดเทินของการเกิดเกลือนะครับเกลือมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ คือหลักการเนี่ยมันก็เกิดได้หลายแบบนะครับโอเค เกลือนะครับเกิดจากกรดแก่กับเบสแก่นะครับกรดหรือด่างนะครับกรดแก่ในที่นี้ก็คือ กรดไฮโดรคลอริกบวกด้วยกรดนะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ แล้วกลายมาเป็นเกลือนะครับบวกน้ำนะครับซึ่งมีค่า pH นะครับกรดแก่บวกเบสแก่นะต่างคนต่างแก่ขิงก็ราข่าก็แรงนะครับก็เลยมาอยู่ที่กลางๆนะครับเอาง่ายๆว่า มันค่อนข้างจะเป็นกลางนะครับแต่เกลือนะครับต้องบอกว่ามีหลายประเภทนะครับคำว่าเกลือนะครับมีหลายประเภทเกลือบางประเภทเป็นด่าง บางประเภทเป็นกรดนะครับเวลามันทำปฏิกิริยาออกมานะครับแต่สำหรับตัวนี้เขาบอกว่าเป็นกลางนะครับโอเคแล้วทำไมล่ะ ค่า นะครับ คลอรีนที่ผลิตจากเกลือเนี่ยถึงทำให้ค่า pH ของสระว่ายน้ำนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เป็นด่างนะครับเอาละซึ่งเรานิยมกัน ว่ามันเป็นค่า pH ที่ดีต่อสุขภาพดีต่อผิวหนังมากกว่าที่มันเป็นกรดนะครับสาเหตุที่มันเป็นแบบนั้นนะครับเรามาดูสมการนะครับคลอรีนที่ผลิตจากเกลือนะครับ มันจะ อยู่ในกระบวนการนะครับสมการแบบนี้นะครับโอเค นี่คือเกลือนะครับเกลือบวกน้ำนะครับอันนี้กระบวนการนี้มันจะเกิดอยู่ในกระบอกเซลล์นะครับของเครื่องเกลือนะครับแล้วก็ผ่านกระบวนการอิเล็กโทรไลต์นะครับ ก็จะได้เป็นนะครับโอเค NaOH บวก H2 บวก Cl2 นะครับ ตัวไหนคือคลอรีนคุณปีชา คลอรีนนะ นี่คือคลอรีนครับคลอรีนตัวนี้ผลิตออกมานะครับจะอยู่ในรูปของแก๊สนะครับ แก๊สนะครับ ผสมอยู่ในน้ำตัวนี้นะครับ นี่คือแก๊สแต่แก๊สตัวนี้นะครับพอมันละลายน้ำออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ Cl2 บวก H2O นะครับมันจะกลายเป็น HOCl นะครับบวก H บวก Cl ลบนะ ตัวไหนคือทำหน้าที่ในการฆ่าเชื้อโรคคุณปิชา นะครับตัวนี้คือตัวที่ทำหน้าที่ในการฆ่าเชื้อโรคนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ มันเป็นกรดไม่ใช่ด่างนะตัวนี้คือ hypochlorous acid นะครับตัวนี้นะครับพอมันอยู่ในฟอร์มนี้คือฟอร์มที่ฆ่าเชื้อโรคได้ดีมันจะมีชื่อนะครับแล้วก็มีสูตรเคมีที่ไม่เหมือนกันกับคลอรีนน้ำ 10% ที่เราจำหน่ายในท้องตลาดเวลาที่มันละลายน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยมีตัวนี้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นค่า pH มันถึงเป็นด่างเหมือนกันแล้วมันเป็นด่างได้ยังไงคุณพิชานะครับในสมการเนี่ย นะครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับโอเค มันจะเกิดนะครับตัวนี้นะครับซึ่งเป็นด่างแก่นะครับโซเดียมนะครับไฮดรอกไซด์นะครับเป็นเบสหรือเป็นด่างแก่นะครับมันมีทั้งด่างมีทั้งกรดนะครับแต่ว่าโอเค ตัวนี้นะครับ คือตัวที่เป็นเหตุให้นะครับในระบบของเรานั้นมีค่า pH เป็นด่าง แล้วคราวนี้นะครับผมย้อนกลับขึ้นมาว่ากรณีที่เราเติมเกลือในการทดลองนี้โดยที่ไม่มีกระบวนการอิเล็กโทรไลซิสตัวนี้นะครับ โอเคแน่นอนว่า มันไม่เกิดเป็นคลอรีนนะครับไม่มีคลอรีน Cl2 ขึ้นมาในระบบนะครับ มันถึงนะครับ ไม่เป็นด่าง นะครับที่ลูกค้าบอกมาว่าโอเคเติมเกลือแล้วไหนบอกว่า pH ในสระว่ายน้ำเป็นด่างนะครับแต่ของผมกลับเป็นกรดนะครับเดี๋ยวเราย้อนมาดูนะครับที่ค่าการทดลองของพวกเรานะฮะตอนนี้ค่าเกลืออยู่ที่เท่าไหร่ครับ โอเค ตัวนี้นะครับเกลือค่าเกลือนะครับค่า pH นะครับหลังจากที่เราเติมเกลือเนี่ย ก็จะลดลงมาที่ 6.63 นะครับผมจะทำการทดลองต่อโดยการเติมเกลือเข้าไปเพิ่มนะฮะ เติมเกลือเข้าไปเพิ่มเลยนะ โอเคลองดูว่าการเพิ่มปริมาณของเกลือนั้นนะครับจะทำให้ค่า pH เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางเดิมหรือไม่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับข้อมูลกันเพิ่มเติมต่อนะฮะ โอเคเราได้ดูแล้วว่า นี่คือนะครับตัวที่ฆ่าเชื้อโรคนะครับโอเค คลอรีนถึงผลิตจากเกลือถึงเป็นเบสด้วย ตัวนี้นะครับคราวนี้เรามาดูนะครับว่าโอเค คลอรีนน้ำนะจะเปรียบเทียบให้ดูคลอรีนน้ำ คลอรีนน้ำนะครับมีสูตรเป็น NaOCl นะครับการละลายน้ำของคลอรีนน้ำคือนะครับโอเค NaOCl บวก H2O นะครับ หน้าตาคุ้นๆไหมตัวนี้นะครับ HOCl ตัวนี้ก็มี HOCl นะครับ มี HOCl แล้วก็ได้ NaOH เหมือนกันนะครับก็คือเป็นนะครับ โซเดียมไฮดรอกไซด์เช่นเดียวกันนะครับตัวที่ทำหน้าที่ในการฆ่าเชื้อโรคก็คือตัวนี้ นะครับ ทำไมคุณปรีชาพูดถึงค่า pH นะครับกับคลอรีนกับระบบเกลือนะครับ ผมเรียนทุกท่านว่ามันเป็น สิ่งที่พวกเราต้องรู้นะครับถ้าเรารู้ทุกอย่างนะครับเข้าใจนะครับเราก็จะสามารถแก้ไขงานได้ใช่ไหมครับก็คือ ถ้าสภาวะที่เขาอยู่ในฟอร์มของ HOCl เนี่ยพอผลิตออกมาแล้วเนี่ยอยู่ใน HOCl ได้ นานที่สุดมันก็จะสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ดีกว่า นะครับฟอร์มที่เขาอยู่ในรูปแบบ HOCl เนี่ย นะครับอยู่ในค่า pH เท่าไหร่คุณปรีชานะครับเขาบอกว่า 3.5 ถึง 5.5 เนี่ยนะครับจากการทดลองต่างๆนะครับซึ่งสรุปมาเป็นทฤษฎีแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็คือ 3.5 ถึง 5.5 เนี่ยฟอร์มของคลอรีนจะอยู่ในรูปของ HCl HOCl นะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ค่า pH นะครับเกิน 5.5 ขึ้นไปนะครับถึง 9 เนี่ยก็จะมีอยู่ในรูปของฟอร์ม OCl ลบด้วยนะครับบวกกับ HOCl แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เกิน 9 ขึ้นไปนะครับจะเป็น ClO นะครับหรือ OCl เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับตัวที่ฆ่าเชื้อโรคได้ดีที่สุดคือฟอร์มนี้นะครับเพราะนั้นเราถึงได้ยินคำกล่าวที่บอกว่าโอเคเวลาที่เราใช้คลอรีนน้ำก็ดีนะครับหรือคลอรีนจากเกลือก็ดีเนี่ยเราต้องควบคุมค่า pH ให้มันนะครับอย่าให้มันเกิน 8 นะครับถ้ามันเกิน 8 แล้วเนี่ยนะครับมันจะไม่สามารถทำงานได้ดีนะครับแล้วก็การสลายตัวนั้นก็จะรวดเร็วมากขึ้นนะครับ นี่คือเหตุผลที่เราต้องคุยถึงเรื่องค่า pH นะครับโอเคกับคำถามที่ว่านะครับ จริงๆแล้วมันควรจะเป็นด่างนะครับแต่ว่ามันเป็นกรดนี่ผมกำลังย้อนมาให้ดูเปรียบเทียบกันในทุกส่วนนะครับโอเคนะครับถ้ามันเป็นกรดนะครับ ถ้ามันเป็นกรดจริงๆนะครับก็คือกรดก็คือต่ำกว่า7นะครับ มันก็อยู่ในฟอร์มนี้สิคุณวิชาก็ฆ่าเชื้อโรคได้ดีสิมันฆ่าเชื้อโรคได้ดีนะครับแต่ว่ามันมีผลกับอย่างอื่นมันมีฤทธิ์ของการกัดกร่อนแล้วก็เกี่ยวกับงานของเรื่องของการ ทำให้เกิด flocculant ตกตะกอนด้วยนะครับเพราะนั้นเขาถึงคุมให้อยู่ในช่วงมาตรฐานด้วยนะครับก็คือค่ามาตรฐานของ pH ก็คือนะครับ โอเคเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ย 7.2 ถึง 7.6 นะครับ เอาว่ากันดีที่สุดนะครับเดี๋ยวเราค่อยคุยในรายละเอียดปลีกย่อยอีกทีนึงนะแต่ว่าวันนี้เราควรจะรู้ว่าโอเคเกลือเพียวๆนะครับมีค่านะครับเป็นกลางนะครับ น้ำนะครับที่ผลิตนะครับ คลอรีนจากเกลือเนี่ยในสระนะครับจะเป็นด่างนิดๆนะครับอันนี้สิ่งที่เราควรรู้แต่ว่านะครับเมื่อเครื่องไม่ทำงานไม่สามารถผลิตคลอรีนแล้วนะครับ จะเป็นกรดจริงไหมมาดูในการทดลองนี้ต่อ โอเคจากเมื่อสักครู่นี้จะเป็น 6.63 ใช่ไหมครับตัวนี้ลดลงมาอยู่ที่ 6.2 นะครับนี่คือจากการทดลองนะครับเราไม่รู้ว่าค่าเกลือเท่าไหร่นะครับในการทดลองนี้เราจะยังไม่ระบุค่าเกลือนะครับแต่มันมีแนวโน้มให้พวกเราเห็นแล้วว่านะครับเกลือเยอะเกินไปทำให้นะครับสระว่ายน้ำเป็นกรดได้กรณีที่เครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือไม่ทำงานนะครับเพราะว่าเกลือสูงเกินไปนั่นเองนะครับบางยี่ห้อจะมีตัว high salt ในการตัดระบบนะครับ ในเรื่องการเติมเกลือนะครับก็ต้องระวังนะครับ มีทุกอย่างมีเหตุมีผลนะครับ อธิบายตามนี้นะครับเป็นกรดได้นะครับถ้าเครื่องไม่ทำงานนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ทำงานนะครับ pH จะเป็นด่างอ่อนๆนะครับ นี่คือการไขข้อข้องใจนะครับในเรื่องของเกลือค่า pH นะครับแล้วก็พอผลิตเป็นคลอรีนแล้วก็จะเป็น pH แบบหนึ่งนะครับหวังว่านะครับทุกคนที่ได้ฟังนะครับคลิปนี้นะครับก็คงจะนะพอเปรียบเทียบได้นะครับแล้วสามารถแก้ไขได้ว่าน้ำของเราตอนนี้มันอยู่ในสภาวะไหนนะครับการวัด pH เรียนว่านะครับมีความจำเป็นเช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็ขออธิบายเพียงเท่านี้นะครับรายละเอียดเจาะลึกนะครับในแต่ละส่วนนะครับจะขออธิบายในคลิปถัดไปสำหรับตอนนี้ผมปรีชานะครับมีเท่านี้สวัสดีครับ